สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิดทุกท่านเด้อครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สาย มื้อนี้พ่อใหญ่สายมาเปิดน้ำใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง มาเห็น ฮังมิมครับพี่น้องมิม ผึ้งมิมแล้วครับพี่น้องผึ้ง ผึ้งเล็กๆนะครับเออภาษาบ้านท้องถิ่นนี่แปลว่ามิมครับฮังมิมเด้อแต่จริงมันก็เป็น ตระกูลผึ้งนะครับตระกูลผึ้งแหละครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายที่ เอามิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาหางมิมเดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิ หาทางเอาครับ มันอยู่เทิงสูงเทิงงาไม้ครับเทิงปลายไม้ไผ่ครับพี่น้องพูนครับพี่น้องพูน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 สูงสูงพูนพี่น้องพูนพูน สูงเดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิหาทางเอาเด้อพี่น้องเด้อ หาเบิ่งครับหาเบิ่งพ่อใหญ่สายจับมือเป่าครับพี่น้อง จับมือเป่า พี่น้องเด้พ่อใหญ่สายเอามิ่งมิ่มมือเป่าพี่น้องเด้มือเป่าครับพี่น้องเด้ คอยขอเด้ พี่น้องมาเฮ็ดใหม่ๆพ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่สายบ่ฮู้เมื่อว่ามันมาเฮ็ดครับยามใดบ่พี่น้องเด้ครับนี่พี่น้องเด้คอยไล่เลยครับพี่น้องไล่เลยครับไล่เลยนี่ เอานี่นี่บอกแล้วครับตัดเอาต้นไม้ลงมาครับพี่น้อง ต้นน้อยไม้ไผ่ครับพี่น้อง เด้ ครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเด้เด้เด้ พี่น้องเด้เด้หางมันครับพี่น้องนี่ พี่น้องนี่เด้เด้เด้ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆครับพี่น้องเด้คอยเคลียร์แม่ออกครับคอยแม่ออกแค่เคลียร์ออกเลยครับพี่น้องนี่เด้ เคลียร์แล้วครับเด้เด้ครับพี่น้องเคลียร์แล้วครับมันจะหนี ปีหน้ามันจะมาเฮ็ดอีกครับพี่น้องเด้ปีหน้ามันจะมาเฮ็ดอีกครับเด้อพี่น้องเด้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 พี่น้องเด้เด้เด้ เด้เด้พี่น้องเด้นี่แหละแล้วแล้วครับนี่ พี่น้องเด้พ่อใหญ่สายตัดแล้วครับนี่นี่ แล้วแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เด้พูดอะไรมันพี่น้องหัวน้ำหวานพี่น้องหัวน้ำหวาน หัวน้ำหวานหลายอยู่พี่น้องเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องนี่เฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดบ่พอพอเดือนครับพี่น้องเด้ นี่ที่เขาเดินหาเนาะพี่น้องเนาะเห็นเด้ พี่น้องเด้อนี่เด้เด้พ่อใหญ่สายกินได้บ่พี่น้องเด้กินมิมครับพี่น้องกินกินมิม อืม หวานพี่น้องหวาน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  มาเด้อมาเด้อกินหางมิมพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเร็ว กินน้ำกันเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายเปิดน้ำครับพี่น้องเด้ เปิดน้ำ เปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่อันหน่อไม้พี่น้องเด้ มาเห็นหางมิมมีสองหางพี่น้องมาเฮ็ด ปีกายนี่ก็มีสองสามหางพี่น้องพ่อใหญ่สายได้กินอยู่ปีกายนี่ก็ได้เด้ครับพี่น้องพ่อใหญ่สายเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่หน่อไม้ครับพี่น้องเด้เดี๋ยว เดือนห้าก็ออกครับพี่น้องเดือนหน้าครับเมษาครับพี่น้องนี่หน่อไม้พ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่สายโชคดีครับพี่น้องเด้โชคดี ได้กินหางมิมพี่น้องเด้หางมิมครับพ่อใหญ่สายเอาเมื่อกี้นี่ครับนี่ ครับพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ มามากินก้อนกินก้อนพี่น้องเด้อ อืม พี่น้องดิอันนี้อันนี้อันนี้เป็น ถ่านมันพี่น้องได้กินกินหางมิมครับพี่น้อง หวานพี่น้องหวาน เพิงเดือนสี่พี่น้องเพิงเพิงมิมครับพี่น้องเพิงมิม มาเลยมาเลยมาเลย อุ้ยเอาง่ายพี่น้อง ท่านเห็นเห็นหางมิมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหางมิมมันหางไงอะไรก็แล้วแต่ถ้าบ่แม่นเพิงพี่น้องเพิงบ่แม่นเพิง เอาเลยครับพี่น้องคอยไปเคี่ยวแล้วครับบ่ต้องไปเผาบ่ต้องไปอูดบ่ต้องไปใส่ควันครับพี่น้อง คือพ่อใหญ่สายเมื่อกี้ในเก่าเลื่อยครับตัดต้นไผ่ครับพี่น้อง ตัดต้นไผ่ของพ่อใหญ่สายน่ะ ตัดตัดตัดแล้วก็คอยเอาดึงลงมาคอยจองคอยโน้มลงมามันก็ หลุดเองครับก็มาไล่แม่ออกแล้วครับพี่น้องไล่เคลียร์เคลียร์แม่ออกพี่น้องเคลียร์ออก สบายสบายบ่มีหยังพี่น้องบ่มีหยังครับเด้หลานก็อยากกินน้ำพี่ พี่น้องหวาน กำลังมีหัวพี่น้องบ่ทันมีแม่ครับบ่ทันมีลูกครับบ่ทันมีลูกมีแต่น้ำหัวพี่น้องเด้น้ำหัว อืม อืมพี่น้องหวาน ไปสายเอาถุงมาอยู่ครับพี่น้องเอาถุงมาอยู่นี่ เอาถุงมาน้ำถุงพยางถุงพลาสติกพี่น้อง มาใส่ไว้ โอ้เอาไว้ไปจ้ำกับข้าวเหนียวพี่น้องเอาข้าวเหนียวจ้ำพี่น้อง หวานดีพี่น้องหวานคือยังน้ำผึ้งเลยพี่น้องกับอันเดียวแล้วครับน้ำผึ้งแต่เป็นผึ้งน้อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเด้อ ท่านเห็นเนี่ยใส่ถุงแล้วพี่น้องใส่ถุงไว้แล้วท่านเห็นผึ้งมิมพี่น้อง ผึ้งมิม เอ้ยแซ่บ ท่านเห็นผึ้งมิมหัน บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องย้านครับพี่น้อง เอาเลยครับเอาเลย เอาด้วยมือเปล่าครับมันอยู่ต่ำเอากับไปลูบเอาเลยครับลูบเอามือลูบไปเลยครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับบ่ตอดบ่หยังครับพี่น้องบ่เป็นหยังคือพ่อสายเมื่อกี้เอากับบ่เป็นหยังครับพี่น้องนี่สบายสบายครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อเออเอาโลดคันเห็นมิมครับบ่ต้องตกใจครับบ่ต้องตื่นเต้นครับ คอย ไปลูบเอาเลยครับพี่น้องคันไปอยู่ต่ำคันอยู่สูงเขาก็ หาไม้หาหยังก็ไปก่ายขึ้นเขาก็ไปตัดเอาเลยครับคอยตัดแต่ว่าเขาพยายามเอาเลื่อยหรือเอาตะไคร้ครับพี่น้องมันเป็นงาน้อยๆดอกครับพี่น้องมันเป็นงาน้อยๆมันบ่ได้เป็นงามันสิบ่เฮ็ดได้งาใหญ่ดอกครับเพราะว่ามันหางน้อยเด้อครับเนาะเขาก็ไต่ไก่ตัดเอาเลยครับตัดเอาเลยแล้วก็ เอาเลยครับพี่น้องหาแนวไปลองไปรับเอาเลยครับพี่น้องง่ายๆบ่ต้องย่านแม่มันก็บ่มีตอดบ่มี บ่มีหยังครับบ่บ่ตอดไฟสายแม้แต่แม่เดียวครับพี่น้องเมื่อกี้นี่บ่ต้องใช้ลมควันบ่ต้องใช้ควันบ่ต้องใช้กอกยาครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเด้อ อันจากหน้านี้เดี๋ยวมันมีแม่หลายแล้วมันทีนะครับพี่น้องน้ำเตรียมครับพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องพี่น้องพุ่นน้ำครับน้ำน้ำหัวพุ่นน้ำหัวพุ่นอ่ะ เอ้ยพ่อจะถ่ายกินให้เบิ่งพุ่นเด้อ อืม แซ่บพี่น้องหวาน คือน้ำผึ้งครับ เดี๋ยวก็ฮอดเดือนห้าเดี๋ยวมันจะห้างแล้วครับเดี๋ยวมันจะห้างแล้วพี่น้องเด้อฮอดเดือนห้าเดี๋ยวนี้เต็มครับพี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแซ่บแซ่บมาแซ่บกันมาเร็วมาแซ่บแซ่บแซ่บครับ สวัสดีครับ